สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเปิ้ลอีกแล้ว มื้อนี้สิก้อยแมงตับเต่าสู่กิน ใส่บักกอกพร้อม บีบบักกอกใส่ ใส่บักนาวลงไป ใส่พริกขั่ว บ่แม่น กินนำบ่เนี่ย ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นพี่น้อง พี่น้องเคยเห็น ฮู้จักบ่ แมงตับเต่า แมงตับเต่าออกลูกทางหลัง มื้อนี้มาก้อยแมงตับเต่า ก็ก้อยคือก้อยกุ้งก้อยหยังนี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่หอม แมงตับเต่าสุกแล้ว ลวกสุกแล้วจ้า แมงตับเต่ากินดิบก็แซ่บ กินสุกก็แซ่บ อันนี้สุกเด้อนี่ ใส่มะกอก นี่พี่น้อง ก้อยแมงตับเต่า ใส่ผงนัว ข้าวคั่ว หัวหอม พริกป่น มื้อนี้ใส่บักกอก ไปเลย ส้มมันจักหน่อย แมงตับเต่าแม่มันอยากขมเนาะ มันหืน คันตำป่นนี่ก็สิแซ่บอยู่ พี่น้อง แมงตับเต่าสิมากินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ตักไว้มุมใดนอ จั่งสิพอดี เบิ่ง แซ่บ กินกับข้าวฮ้อนๆ คือแซ่บแฮง ฮ้อนๆ กะ <coughs> ก้อยดิบ ฮ้อนๆ กะก้อยสุก อันนี้สุกเด้อเนี่ย